เลยนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ กับรถลำดับที่ 11 กันต่อเลยนะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้ลำดับที่ 11 นะคุณลูกค้าจ๋าสำหรับคันนี้ลำดับที่ 11 นะคุณลูกค้า Toyota Yaris คันนี้ค่ะ Yaris คันนี้นะคุณลูกค้าตัว sport CVT hatchback ตัวรถปี 23.24 นะรายละเอียดตามรายการแจ้งเกียร์ออโต้ค่ะคุณลูกค้าค่ะ1,200 ซีซีนะคะหมายตามรายการระบุรายละเอียดตามรายการระบุเลยค่ะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 250,000 บาทค่ะ
250,000
ออนไลน์เปิดราคามาแล้วขอบคุณมากค่ะซื้อต่อกันใหม่ราคาได้เลยนะ250,000ราคาออนไลน์2,000 4,000ราคาไปต่อ254ราคาตอนนี้ค่ะ254,000 254,000 6,000 8,000ราคาไปต่อ258ราคาตอนนี้258,000ค่ะซื้อต่อกันใหม่ราคาได้เลย262ราคาตอนนี้ค่ะ252,000 252,000 2,000 4,000 6,000ราคาไปต่อ251,000ราคาตอนนี้70,000ราคาออนไลน์แล้วค่ะ270,000ราคาออนไลน์2,000ราคาออนไลน์272,000 272,000นับหนึ่ง 4,000 ออนไลน์276ราคาหน้าลาน276ให้ลานค่ะ276,000
อะไรค่ะเปลี่ยน
8,000หน้าลานไหมคะ80,000ออนไลน์ค่ะ282,000ราคาออนไลน์ 282,000 4,000ราคาหน้าลาน6,000ราคาหน้าลานค่ะ2,600ราคาหน้าลานนะ286,000
เปลี่ยน
286,000 8,000ราคาออนไลน์ไหม8,000ราคาออนไลน์ 992ราคาหน้าลานค่ะ292,000ราคาหน้าลาน292,000
เปลี่ยน
292,000นับหนึ่ง 292,000นับสอง
น้ำหนึ่ง สอง
292,000 บาทลูกค้า4,000ราคาออนไลน์294ลูกค้าออนไลน์ค่ะ294,000
อะไรค่ะ
294,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
294,000นับสอง
นับสอง
294,000บาทลูกค้าออนไลน์นะคะ6,000ราคาหน้าลาน296ราคาหน้าลาน296,000นับหนึ่ง
เปลี่ยน น้ำหนึ่ง
296,000นับสอง
นับสอง
296,000บาท8,000ราคาออนไลน์298ลูกค้าออนไลน์298,000นับหนึ่ง
น้ำหนึ่ง
298,000นับสอง
นับสอง
298,000บาทลูกค้าออนไลน์ 30132นะคะ300,000หน้าลานค่ะ300,000บาท300,000บาทนับหนึ่ง300,000 บาทนับสอง 300,000บาทลูกค้าที่รับประมูลค่ะ302,000ราคาออนไลน์302,000นับหนึ่ง 302,000นับสอง
เปลี่ยน น้ำหนึ่ง สอง น้ำหนึ่งนับสอง
302,000บาทลูกค้าออนไลน์ 304,000ราคาหน้าลาน304,000นับหนึ่ง 304,000นับสอง
เปลี่ยน น้ำหนึ่ง สอง
304,000บาทลูกค้าที่ลาน304,000บาทให้ลานประมูลนะคะ6,000 ออนไลน์ค่ะ306,000
อะไรค่ะ
306,000นับหนึ่ง 306,000 นับสอง
น้ำหนึ่ง นับสอง
306,000บาทลูกค้าออนไลน์301 32 306,000บาทออนไลน์นับ
เปลี่ยน
8,000หน้าลาน308,000 308,000นับหนึ่ง 308,000 นับสอง 308,000บาทลูกค้าที่นำประมูล308,000บาทนับสามขายค่ะ
น้ำหนึ่งนับสอง 308,000 บาทหน้าร้านได้ไปค่ะ ขอทราบ wristband ด้วยนะคะ 7103 ขอบพระคุณค่ะ7